สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะมาพบกับครูโบนะคะในชั่วโมงของทักษะวิทยาศาสตร์นะคะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่องของปรากฏการณ์สุริยุปราคาและจันทรุปราคานะคะว่าแตกต่างกันอย่างไรไปดูเนื้อหาบทเรียนเลยค่ะ นักเรียนนะคะคิดว่าปรากฏการณ์สุริยุปราคาและจันทรุปราคาแตกต่างกันอย่างไร ปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์นะคะที่เรียกว่าปรากฏการณ์สุริยุปราคาและจันทรุปราคานะคะจากภาพนี้จะเป็นภาพของปรากฏการณ์สุริยุปราคานะคะซึ่งเกิดจากโลกนะคะแล้วก็ดวงจันทร์นั้นโคจรมาอยู่ในแนวเส้นเดียวกันนะคะหรือว่าอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันกับดวงอาทิตย์นะคะโดยที่จะมีดวงจันทร์นะคะอยู่ระหว่างดวงอาทิตย์นะคะดวงจันทร์ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะตรงกลางระหว่างดวงอาทิตย์กับโลกนะคะ จะต้องใช้อุปกรณ์ในการสังเกตนะคะอย่างเช่นพวกแว่นดูดวงอาทิตย์นะคะหรือว่ากล้องโทรทัศน์สำหรับดูดวงอาทิตย์นะคะเพื่อถนอมสายตาของเรานะคะถ้าเราใช้สายตาของเรามองไปที่ดวงอาทิตย์โดยตรงนะคะก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อดวงตาของเราได้นั่นเอง ปรากฏการณ์นะคะทางสุริยุปราคานี้นะคะดวงจันทร์ก็จะอยู่ระหว่างดวงอาทิตย์กับโลกนะคะเงาที่เกิดขึ้นนะคะก็จะมีทั้งเงามืดและเงามัวนะคะบริเวณนี้นะคะที่ครูโบกำลังชี้อยู่นะคะก็คือบริเวณเงามืดนะคะส่วนเงามัวนะคะก็จะอยู่บริเวณนี้นะคะเห็นเป็นลางๆนะคะเงามืดก็คือจะมืดสนิทเลยไม่มีแสงสว่างส่องเข้าถึงนะคะส่วนเงามัวนะคะยังมีแสงสว่างนั้นส่องเข้าถึงอยู่บ้างนะคะ ก็จะเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าสุริยุปราคานะคะ ปรากฏการณ์สุริยุปราคานะคะเกิดขึ้นได้3ลักษณะนะคะก็คือจะมีสุริยุปราคาแบบเต็มดวงนะคะดังภาพนี้ก็จะเป็นสุริยุปราคาเต็มดวงก็จะเกิดจากดวงจันทร์นะคะอยู่ใกล้โลกมากเงาของดวงจันทร์นะคะก็จะมีขนาดใหญ่นะคะนี่บริเวณนี้นะคะดวงจันทร์จะอยู่ใกล้กับโลกนะคะก็จะทำให้เกิดเงามืดนะคะคนที่อยู่บนโลกนะคะที่อยู่บริเวณเงามืดของดวงจันทร์ก็จะมองเห็นดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์จนมืดมิดนะคะหรือว่ามองไม่เห็นดวงอาทิตย์ทั้งดวงนะคะ บริเวณนี้ก็คือเงามืดนะคะ แล้วก็ นะคะเงามัวนะคะก็คือมีแสงอยู่บ้างนะคะส่วนบริเวณเงามืดนั้นก็จะมองไม่เห็นเลยนะคะคนที่อยู่บนโลกนะคะที่อยู่บริเวณเงามืดของดวงจันทร์นะคะอันนี้จะมองเห็นดวงจันทร์นะคะบังดวงอาทิตย์จนมิดนะคะหรือมองดวงอาทิตย์มืดทั้งดวงเลยนะคะ บริเวณนี้จะเป็นจุดสังเกตนะคะเห็นสุริยุปราคาแบบเต็มดวงนะคะก็คือถ้าเรายืนอยู่บริเวณจุดสังเกตนี้ก็จะมองไม่เห็นดวงอาทิตย์นั่นเอง ต่อมานะคะสุริยุปราคาแบบบางส่วนนะคะถ้าเป็นบางส่วนนะคะก็จะเกิดจากคนที่อยู่บนโลกนะคะที่อยู่ในบริเวณเงามัวนะคะบนผิวโลกก็จะมองเห็นดวงจันทร์นะคะบังดวงอาทิตย์เพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะจึงมองเห็นดวงอาทิตย์เหมือนเป็นเสี้ยวนะคะเหมือนเป็นดวงแหว่งๆนะคะคล้ายๆกับเสี้ยวของดวงจันทร์นะคะ ก็จะทำให้เกิดเงามืดเงามัวนะคะจุดอันนี้ก็จะเป็นจุดสังเกตเห็นสุริยุปราคาแบบบางส่วนนะคะ ก็จะทำให้เราเห็นดวงอาทิตย์แค่บางส่วนเท่านั้น เราก็จะเรียกว่าสุริยุปราคาบางส่วนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะสุริยุปราคาวงแหวนนะคะอันนี้ก็จะเกิดจากบางครั้งนะคะดวงจันทร์นั้นอยู่ห่างจากโลกมากนะคะทำให้เงาของดวงจันทร์นะคะก็คือเงาบริเวณนี้นะคะจะทอดไปไม่ถึงผิวของโลกนะคะดวงจันทร์จึงมีขนาดเล็กกว่าดวงอาทิตย์นะคะจึง บดบังดวงอาทิตย์ได้ไม่หมดนะคะทำให้เรานั้นนะคะที่บริเวณที่เรายืนอยู่นะคะหรือว่าจุดสังเกตเห็นสุริยุปราคาทำให้มองเห็นขอบของดวงอาทิตย์เป็นวงแหวนนะคะเราก็จะเห็นเหมือนกับ มีลักษณะคล้ายๆวงแหวนนะคะล้อมรอบดวงอาทิตย์อยู่นั่นเองเราก็จะเรียกว่าสุริยุปราคาแบบวงแหวนนั่นเองค่ะ มาดูปรากฏการณ์นะคะที่เรียกว่าจันทรุปราคากันบ้างนะคะจันทรุปราคานะคะก็เกิดจากดวงจันทร์แล้วก็โลกนะคะโคจรมาอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันกับดวงอาทิตย์โดยที่มีโลกนะคะจะอยู่ระหว่างดวงอาทิตย์แล้วก็ดวงจันทร์นะคะก็คือโลกนั้นก็จะคั่นกลางระหว่างดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์จะแตกต่างไปจาก สุริยุปราคานะคะเพราะว่าสุริยุปราคาดวงจันทร์ก็จะอยู่บริเวณนี้ใช่ไหมลูกจะอยู่ระหว่างดวงอาทิตย์กับโลกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะปรากฏการณ์จันทรุปราคานี้นะคะก็จะอยู่นะคะในแนวเส้นตรงเดียวกันกับดวงอาทิตย์โดยที่มีโลกนะคะอยู่ระหว่างดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์ก็สามารถสังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะมีทั้งเงามืดแล้วก็เงามัวเกิดขึ้นมานะคะ จันทรุปราคานะคะสามารถแบ่งขึ้นได้แบบ3ลักษณะนะคะก็คือมีแบบจันทรุปราคาเต็มดวงนะคะเหมือนในภาพนี้นะคะก็จะเกิดจากดวงจันทร์นะคะทั้งดวงนะคะโคจรเข้าไปในเงามืดของโลกนะคะ บริเวณนี้จะเป็นเงามืดใช่ไหมลูกเป็นเงามืดของโลกนะคะคนที่อยู่บนโลกนะคะถ้าเราอยู่บริเวณนี้นะคะคนที่อยู่บนโลกนั้นนะคะก็จะมองเห็นดวงจันทร์นะคะเป็นสีแดงอิฐนะคะหรือที่เรียกว่าพระจันทร์สีเลือดนั่นเอง ต่อมาจันทรุปราคาบางส่วน ก็จะเกิดจากดวงจันทร์นะคะบางส่วนนั้นโคจรเข้าไปในเงามืดของโลกนะคะ ดวงจันทร์ก็จะค่อยๆนะคะเคลื่อนที่แล้วก็โคจรนะคะ ออกมาเพียงแค่ครึ่งเดียวของบริเวณเงามัวกับเงามืดนะคะ ก็คนที่อยู่บนโลกนะคะก็จะมองเห็นดวงจันทร์บางส่วนนั้นมืดลงนะคะบางส่วนก็จะมีสีอิฐนะคะก็คือครึ่งต่อครึ่งระหว่างครึ่งของเงามืดแล้วก็ครึ่งของเงามัวนั่นเองค่ะเราจึงเรียกว่าจันทรุปราคาบางส่วนเท่านั้น ต่อมานะคะก็คือจันทรุปราคาแบบเงามัวนะคะก็คือเกิดจากการโคจรเข้าไปในเงามัวนะคะก็คือจะมีแค่เงามัวเห็นไหมลูกบริเวณนี้นะคะก็คือเงามัวนะคะดวงจันทร์นั้นค่อยๆโคจรไปที่บริเวณเงามัวนะคะทำให้มองเห็นดวงจันทร์แบบเต็มดวงนะคะแต่เห็นได้ไม่ชัดเจนนะคะเพราะว่าความสว่างของดวงจันทร์ก็จะลดน้อยลงไปด้วยนะคะวันไหนที่เราเห็นดวงจันทร์เต็มดวงนะคะดวงจันทร์ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละวันบางวันครึ่งเสี้ยวบางวันเต็มดวงนะคะบางวันก็มองไม่เห็นดวงจันทร์ก็มีนะคะแต่ถ้าวันไหนเราเห็นดวงจันทร์แบบเต็มดวงแสดงว่าดวงจันทร์นั้นนะคะค่อยๆโคจรเข้าไปในเงามัวนะคะทำให้เรานั้นมองเห็นดวงจันทร์ได้แบบเต็มดวงนั่นเองค่ะ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะครูโบก็มีคลิปวิดีโอนะคะเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์นะคะหรือว่าดวงดาวนั่นเองครูโบก็จะมาให้เด็กๆนะคะได้ดูเกี่ยวกับปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ในเรื่องของสุริยุปราคาและจันทรุปราคาไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ ก็มาถึงช่วงท้ายชั่วโมงในวันนี้แล้วนะคะ เด็กๆคิดว่าเทคโนโลยีอวกาศนั้นนะคะ มีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันมากมายขนาดไหนคะ สำหรับเทคโนโลยีอวกาศนะคะ ก็มีประโยชน์ในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น เอามาใช้ในการสื่อสารนะคะ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ ประเทศ ใช้เผยแพร่สัญญาณทางโทรทัศน์นะคะ ทางวิทยุนะคะ โดย เทคโนโลยีอวกาศนี้นะคะ ก็ยังช่วยในการเฝ้าติดตามการสังเกตวัตถุบนท้องฟ้าได้อย่างชัดเจนแล้วก็ต่อเนื่องนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นกล้องฮับเบิลนะคะ ก็จะเป็นกล้องชนิดสะท้อนแสงนะคะ ที่มีการควบคุมอุปกรณ์การทำงานได้จากศูนย์ควบคุมบนพื้นโลกเลยนะคะ ภาพถ่ายจากกล้องนะคะ ก็จะได้รับการศึกษาวิเคราะห์โดยสถาบันทางวิทยาศาสตร์นะคะ โดยกล้องโทรทัศน์อวกาศนะคะ เพื่อใช้เป็นข้อมูลทางด้านดาราศาสตร์นะคะ ก็ช่วยให้เรานั้นเข้าใจถึงระบบสุริยะมากยิ่งขึ้น หรือว่าปรากฏการณ์ที่เกิดจากดวงดาวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ในชั่วโมงทักษะวิทยาศาสตร์มาเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ